สวัสดีครับผมกฤตภพมิตรแท้นะครับ วันนี้ มิตรแท้นะครับมี โอกาสให้ทุกคนนะครับสามข้อนะครับหนึ่ง ฟรีแฟรนไชส์นะครับ ตอนนี้รับสมัครตัวแทน ทั่วประเทศนะครับออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟรีแฟรนไชส์นะครับเป็นธุรกิจที่ คุณสามารถเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ได้ นะครับขยายต่อได้ กำไรทันทีโดยไม่ต้องลงทุนมากนะครับ แล้วก็เป็นธุรกิจที่ ไม่ต้องใช้เงินลงทุนเยอะไม่ต้องมีทำเล สามารถทำเงินได้เลยนะครับ ไม่ต้องมีหน้าร้านไม่ต้องจ้างพนักงาน ไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องซื้อของครับ เราสอนฟรีนะครับสอนการสร้างเพจ Facebook สอนการทำธุรกิจออนไลน์ สอนการยิงแอดโฆษณา สอนฟรี นะครับรับเงินทางออนไลน์เลย นะครับสำหรับใครที่สนใจก็ทักแชทมาได้นะครับหรือโทรมาสอบถามได้นะครับรับสมัครทั่วประเทศเลย ถ้าอยากมีรายได้ วันละ หนึ่งพัน เป็นอาชีพเสริม เข้ามาที่มิตรแท้ประกันรถยนต์ นะครับ